มาซ่อมกระเป๋ากันค่ะ อันนี้ซิปเรา หลุดนะคะ จะเรียกว่า ขาดเลยก็ว่าได้นะ ไอตัวเนี้ยหักไปเลยนะคะ ทีนี้เราไม่อยากซื้อใหม่ แล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนนะ เพราะว่าแค่หัวมันหลุดเฉยๆ ก็ใช้คลิปนะ คล้องไปที่ตัว หัวซิปนะคะนะแล้วทีนี้ เราก็มี ตัวนี้ อ่ะผ้าเศษผ้าเอาไว้กันตรงซิป ที่เราลูดมันจะหลุดออก แล้วก็เข็มได้ได้นะ แล้วก็ มี อ่าอะไรอีกนะ ปกติเนี่ยค่ะ เราจะลูด ออกไปทางนี้ใช่ไหม คราวนี้เราต้องสลับด้านแล้วล่ะ เพราะว่ามันใส่ยาก เราก็จะลูดกลับคืนมา เห็นช่องแต่ละช่องไหมคะ นี่นะ เราก็เอาซิปเข้าไปตรงทางปลายแหลมนะคะ นะ เสร็จแล้วทีนี้ก็ค่อยๆขยับมันขึ้นไป ขยับซิปขึ้นไป แล้วก็ลองลูดดู หลังจากนั้นก็ใช้ไอ้นี้นะ สอยช่วงปลายค่ะ นะ